สบายดี LT Vision จีนไฟเขียวแล้ว เปิดท่าเรือกวนเหลย เชื่อมยูนาน สามเหลี่ยมทองคำ สปจีนไฟเขียวแล้วนะครับ สำหรับการเปิดท่าเรือกวนเหลย เมืองท่าหน้าด่าน เชื่อม สิบสอง ปันนามณฑลยูนาน สามเหลี่ยมทองคำ ที่เคยปิดหนีโควิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เอกชนลุ้นการค้าลุ่มแม่น้ำโขงฟื้นตัวอีกครั้งครับ ล่าสุดครับ มีข่าวสะพัดว่าได้มีการเริ่มรับเรือเข้าออกแล้วนะครับ กรณีที่ทางจีนได้เปิดท่าเรือกวนเลย เมืองท่าหน้าด่าน ริมแม่น้ำโขง เขตปกครองตนเอง สิบสอง ปันนา มณฑลยูนาน มาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ล่าสุดครับ สำนักงานท่าเรือรัฐบาลมณฑลยูนาน ได้มีหนังสือถึงเขตปกครองตนเอง สิบสอง ปันนา อนุมัติให้มีการเปิดท่าเรือกวนเลย เพื่อการขนส่งสินค้าได้ตามปกติแล้วหลังจากเขตปกครองตนเอง สิบสอง ปันนาได้อนุมัติให้เปิดท่าเรือดังกล่าวแล้ว ตามประกาศของกรมพาณิชย์มณฑลและ เก้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งคณะผู้เชี่ยวชาญได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและประเมินความพร้อมของท่าเรือ โดยทางมณฑลยูนานได้อนุมัติให้เขตปกครองตนเอง สิบสอง ปันนา สามารถเปิดท่าเรือกวนเลยเพื่อขนส่งสินค้าได้ตามปกติ โดยให้อยู่ภายใต้มาตรการด้านความปลอดภัย และยกระดับพิธีการศุลกากรให้มีประสิทธิภาพนายอนุรัตน์ อินทร์ ประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายเปิดเผยครับ ว่าท่าเรือกวนเลย ถือว่ามีความสำคัญต่อการค้าในลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนมาก เพราะเป็นเมืองท่าหน้าด่านของประเทศจีน ครับสำหรับท่าเรือกวนเลยของประเทศจีนก็เป็นอีกหนึ่งท่าเรือนะครับ ที่ประเทศจีนเปิดเป็นครั้งแรก เชื่อมโยงกับลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ก็คาดว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ในการเปิดประเทศของจีนนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี